เสียงสัตว์บ่
มันก็ชัดอยู่ มันก็
สวัสดีค่ะพี่น้อง เขามาพบกับช่องสาวรันพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวรันสิพาพี่พาน้องมากิน ผัดเผ็ดกบพี่น้องคะ พี่ลองปิดประตูทั้งพี่ด้วยมันซัดบ่ ใส่พริกแกงพี่น้องคะพอพอพอ ก็สกินกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะและฝากกดติดตามช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะพี่น้องคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคะ อือแซ่บพี่น้อง ผัดพริกแกงกบ ต้องขออภัยกับ คนบ่กินน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้องนัวแฮง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ใบกะเพราน้ำพี่น้อง
พี่น้องแซ่บ โดนกินเทื่อ
มาจากพี่น้องจ้ะแซ่บแซ่บพี่น้องผัดเผ็ด เดี๋ยวไปดูค่ะสิ
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย นัว
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กับสาวร้านกับอิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณในการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม